Hi บาโนบากิ Premium Mask มาสนุ่มแนบผิว บาโนบากิ Skin Booster Mask 7 สูตรเพื่อผิวคนไทยฝันดีนะครับ คืนนี้นอนกับบาโนบากิ
ร็อกหินหรือว่า
ประโยคเป็นกลอง S26 Omega Plus
ขอสักคน
พรไป
สีสดเด่นเทวดาก่อนต้องเข้าซุปเปอร์คัลเลอร์พลังอากาศสีสดไม่ซีดจางพลังซักตุ่มแม่เผ่าซุปเปอร์คัลเลอร์
ดูแลงาน ดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัว ดูแลเยอะขนาดนี้ ต้องมีตัวช่วย Gain First Savings and Care 15/10 ประกันชีวิตสะสมทรัพย์รับเงินคืนปีละ 5% ให้คุณได้เติมกำลังใจทุกปี ครบสัญญารับเงินก้อน 1,050% เติมเต็มเป้าหมายที่วางไว้ คุ้มครอง 5 โรคร้ายแรง แม้เจอโรคร้ายก็เบาใจได้ Gain First Savings and Care 15/10 สมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ
ใหม่นี่คือป๊อปปุ่มที่เราอยากขายวัยรุ่น
ไม่วัยรุ่นเลย จะขายวัยรุ่นก็ต้องพวกเราทำดิ
ใหม่ป๊อปปุ่มกลิ่นส้มมีลูกป๊อปอย่างเอาเคี้ยวสนุกแตกในปาก วิตามินซีสูง 1,000 มิลลิกรัมดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ลองเลยป๊อปปุ่ม
เฮ้ยหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์และร้านค้าทั่วไป
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรียต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น 3 เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ร็อกหินหรือว่า
ประโยคเป็นกลอง S26 Omega Plus.